น้องโนล่าโตเป็นสาวแล้วโพสเก่ง แบ๊วสู้กล้องมาก กี่แอคก็จัดให้รัวๆ น่ารักสดใสเติบโตสมวัยจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องโนล่าวัย 1 ขวบ ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่เจนนี่ และคุณพ่อมิกกี้ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ยิ่งช่วงนี้อยู่ในวัยกำลังพัฒนา เริ่มเดิน เริ่มพูด กินเก่ง เมาเก่งมาก ซึ่งทางแม่เจนนี่และพ่อมิกกี้ก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้แฟนๆ ได้ติดตามกันตลอดในอินสตาแกรม อย่างล่าสุดเจนี่ มิกกี้ก็ได้อวดภาพน่ารักน่ารักของลูกสาวคนเก่ง กับการโพสท่าบอกได้เลยค่ะว่าจะกี่แอคก็ขอให้บอก โนล่าจัดหนักจัดเต็มสุดๆ แถมแต่ละช็อตก็น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ ดูท่าแล้วลูกไม้หล่นใต้ต้นแน่ๆ ฉายแววซุปตาร์ตั้งแต่เด็ก เดินตามรอยแม่เจนนี่พ่อมิกกี้แน่นอนเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ